สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ มีเรื่องเมาส์มอยเมาส์มอยในวงการบันเทิงเนี่ยเรียกได้ว่าก็มาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะคราวก่อนเนี่ยเป็นเอ่อเรื่องราวของคู่รักคนบันเทิงที่ได้ฉายาว่าเป็นคู่รักจอมลวงโลกไม่ได้มีการรักกันจริงๆที่เห็นว่ารักกันนั้นเป็นเพราะว่าผลประโยชน์ล้วนๆและก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นนะคะเล่นบทละครตบตาว่าทั้งสองเนี่ยรักกันมากๆหวานกันมากๆแถมเป็นคู่ที่มีงานต่างประเทศด้วยนะคะซึ่งแฟนคลับเนี่ยมากมายเลยเชียร์ให้มีการเข้าประตูวิวาห์ในเร็วๆวันนี้นะคะเอออยากจะให้เขาแต่งงานแล้วแหละทีนี้ค่ะครั้งนี้นะคะเป็นคิวของดาราหน้าแบ๊วจ้าเออชีเนี่ยมีการเรียกร้องความสนใจอ่ะสร้าง story แต่สุดท้ายเป็นไงคะโป๊ะแตกไปเลยสิคะเรื่องราวมันมีอยู่ค่ะว่าล่าสุดเนี่ยเออเหมือนไอคนที่พิมพ์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเดียนเนี่ยไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนกับคุณชายจองว่าที่แฟนคนใหม่ของเดียนมาและด้านไปเจอกับอดีตเพื่อนในแก๊งของชีคนนี้แหละคือชีเนี่ยมีเพื่อนสนิทก่อนที่จะมาเป็นดารานั่นแหละซึ่งเดียนเนี่ยก็เจอชีเข้าโดยบังเอิญนะคะก็เลยทักทายปกติในห้องน้ำเออตามภาษาสาวๆทั่วไปแต่งานนี้เออชีเพื่อนสนิทของดาราสาวคนนี้เนี่ยก็เหมือนว่าอยากจะแบบแฉหนักมากแล้วเดียนก็เลยรับไว้เองแล้วก็มาเล่านี่แหละเรื่องของชีนั้นเนี่ย มีการเล่าต่อๆกันมาแล้วก็หลายคนประสบเองกับตัวเออซึ่งเดียนเองก็เคยเจอชีไม่ได้เป็นคนใสๆแบบที่ในรูปโฉมเป็นนะแล้วชีเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนน่ารักแบบที่เห็นแล้วแบบชีออกแนวเออชอบเรียกร้องความสนใจมากๆหมายถึงอยากจะให้มีคนสนใจอ่ะเอออยากจะแบบว่าให้คนรักให้คน take care แล้วก็มักจะบอกคนที่เอออยากสนิทด้วยบอกว่า story ในชีวิตเนี่ยอุ้ยน่าสงสารมากๆแล้วก็สังคมเนี่ยโหดร้ายคนเนี่ยโหดร้ายกับเธอประหนึ่งนางเอกในละครนิยายนะคุณผู้ชมขาเออพอคนเชื่อปุ๊บอ่าก็เข้าหาทางหาทางแบบว่า นางก็เข้าทางนางสิคะแล้วก็ปกป้องนางบอกอุ๊ยไม่เป็นไรโอ้โหโลกมันโหดร้ายแบบนี้แหละแต่เมื่อเวลาผ่านไปจ้ะความจริงมันเปิดเผยไงว่าชีเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นจู่ๆค่ะก็กลับแบบว่ากลับหลังอะมาโกรธคนที่ไม่คบหาแล้วก็เรียกได้ว่ายังไงอะคนที่รู้ความจริงอะเออเหมือนเหมือนกลับหลังกลับลำอะโกรธคนที่รู้ความจริงเฉยเลยเอออันนี้คืออดีตเพื่อนของชีอะเล่าแบบแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะแต่พอเดียนเนี่ยได้ยินแล้วทนไม่ไหวไงก็เลยขอยกเลิกดินเนอร์กับคุณชายจองแล้วก็นั่งแท็กซี่ไปหาแหล่งข่าวคนที่ดูแลศิลปินแบบว่าที่เคยรู้จักกับชีทันทีก่อนที่จะสอบถามแล้วก็ได้ความว่าเคยเจอเหมือนกันแนวนี้เลยแต่ที่เจอเนี่ยคือใส่ความอีกคนให้ฟัง ซึ่งอีกคนที่ชีด่านั้นเนี่ยสนิทกับเขามากกว่า ความก็เลยโป๊ะจ้ะแต่ก็เขาบอกว่าเออก็นะไม่อยากจะฟันธงว่าเธอเนี่ยเป็นคนขี้โกหกเอาเป็นว่าเป็นคนที่ชอบเสพติดอยากให้ความรักเอออยากได้ความรักจากคนอื่นมากกว่าเออสงสารชีนะแต่แซบเดียเลยอยากเล่าให้โลกรู้อันนี้เป็นคนที่เขียนนะคะแต่ไม่รู้ว่าไอ้คำว่าเดียเนี่ยคือใครเป็นคนเขียนนะผู้ชมคนขาเขามีการเมาส์มอยเมาส์มอยกันมาในวงในจ้ะพี่จ๋าเออมันอะไรยังไงกันผู้ชมขานางเอกหน้าแบ๊วเนาะมีอะไรให้เมาส์มอยกันได้ทุกวี่ทุกวันจริงๆค่ะใครพอที่จะมีข้อมูลบ้างไหมคะลองไปเอ่อใบ้เป็นการบ้านให้ฟังหน่อยก็ได้จ้ะที่สำคัญนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเพราะว่าแหล่งข่าวเขาเนี่ยได้มีการเมาส์มอยแสดงว่ามีเขามีข้อมูลค่ะคนเราถ้าไม่มีข้อมูลไม่สามารถเอาพูดได้นะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม